สวัสดีครับพี่น้อง เสี่ยกล๊อฟเพิ่นเฮ็ดหยังอีก สร้างคอนเทนต์บ่ เปลี่ยนซีนมาใหม่บ่ เปลี่ยนซีนมาใหม่ อยากลองติดหล่มเบิ่งบ่นี่ หรือจั่งใด บอกแล้วว่าอย่าลง อย่าลง โอ้ ก่อนขี่ไถ คักปานหยังพี่น้องบาดนี้ ยกล้อหน้าถ่าแล้ว เป็นไง ให้สัมภาษณ์ดูแหละ <laughs> โอ้ย ตาย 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 งานหมู งานหมูเพิ่นว่า สุดก่อนติดอยู่นี่ครับ ไฮ่นี่แหละ เบิดแถบเลยลงไปพุ้น ดึงกันเบิดมื้อเบิดเว็น
เอา ขออนุญาตด้วยครับ
แม่น แม่น เรียบร้อยครับ ภารกิจยามเช้า ถ่า 2 ชั่วโมง ถ่า 2 ชั่วโมง มาดึงขึ้นบ่ฮอดนาที จ้ะ ไถติล่ะ ไถเลย โอ้ เอาอีกแล้วครับ บ่ทันเก็บโซ่อยู่นี่ โอ้ ดินเหลือง ดินเหนียวนะทางใต้นี่
เอาไว้มีดมาขวางดูไป
เออ มาโซสนั่นผืนดิน โอ้ พี่น้อง เป็นตาย้าน เขาเจ้าสิปลูกอิหยังน้อนี่ เดี๋ยวถ่าเพิ่นก่อนครับ ถ่าเบิ่งช็อตเด็ดอีก ไถผ่านสามไปเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ว่าแม่นสิเจออีก เขาเจ้าสิปลูกอิหยังวะ ทางใต้มันเป็นดินเหลืองครับ แต่ว่ามันตีบ สองไฮ่นี่บ่ได้เฮ็ด คือบ่ตัดหญ้าให้งัวว่ามันกินอยู่บ่งัวแนวจังซี้ หญ้างามขนาด เจ้า เจ้า อาจารย์ ก้อนขี้ไถ ฟุ้งโด่งๆ อยู่ ปิด โอ้ เอาอีกแล้วครับ ช็อตเด็ดอีกแล้ว ช็อตเด็ดอีกแล้ว <laughs> บ่ผิดครับงานนี้ ย่านได้ถอดหัวแล่นอยู่แนวนี้ โอ้ หม่องเก่าเด้นี่ หม่องเก่าครับ
ไม่เปียกครับ หาความต่าง
โซ่นี่บ่ต้องเก็บบาดนี่ ลองซีลใหม่ สงสัยลองซีลใหม่ครับ ไปเปลี่ยนซีลล้อหลังมา งานจัดบูธ เพิ่นว่าจั่งบ่ได้เสียค่าแรงช่างเพิ่นว่า
ก็บ่ได้ไถเลิกเนาะ ของเราซ้ำเนาะ
บ่เลิกนะ
แต่ตามหางกวนเฮาดิ เขาไถ
แต่ว่าก้อนขี้ไถมันใหญ่ซื่อๆ มันคือเลิกบาด ถอดหัวแล่นครับบาดนี้ ดิน โอ้โห สอง สามเทื่อเลยเนาะ
ซีลพวกกระเปียน เอาไว้พัดเก็บ
กลับแล้วครับ กลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ